คนนี้อ่ะี่อกคนแนน่นต้องสบายบายนะหอ่นีเาไไหออ๋อที่ที่บอกว่าสบายมากนะวันที่จัเลยนะที่บอกว่าจานัด้วยนะด้วยโอ้โหเมื่กเา้นตอนนี้หนักเลยนะเนี่ยดีอะไรนะอะไรก็ตามหยดาให้กินได้เลยนะ่เอาอยู่แม่เที่ยคืน แล้วก็ดับแล้วก็ลงทีแต่ตอนนี้ไหลอันนี้เกินกำลังนครับมันเราลงทองเลยนะคือก็เสยมันมันรอดออกไปก่บนู้ดทาไปน้ำไหลดไหมดีครับแต่ว่ามันเกินน้ำมันเกินกอยู่บนทีนี้แะตกแปดมเมตรเกินกว่ามันจะมีทางนี้มันลงเลยกวเขาคิดว่าจะลงไหมไอ้กินเลยนะ ที ás, de ่ประจุบันเนี่วันแล้วสี่เครื่องครับเราดูติดเท่าไหมเาก็มีอาตาเขาดูได้ไหมอาตากการดูแต่ของเราคือหลักเราครับสเราตัวติับหลักเนี่ยหลักอกทวงกามีอยู่นี่นี่เป็นประตูังไงรู้กูแครับ โยกอีกคนอะตอกขึ้นครับเย็นแค่ทีเย็นทีครับกระดาษเองที่มัสตาร์ตตอกขึ้นครับเออกระดาษอะไรมีคสามคนอีกคนีึงเดียวพวกนี้เย็นทีเดี๋ยวไปวัดเล่นโซ่คุณเล็กก็ที่ขั้นปีหนึ่งครับเปดี่ยนมาไหมสองเงินเลยเองครับลบอะไรอะไรไปเรื่องงานงานกันไปไหนบ้างตอนนี้ล่ะครับโอ้ ตรงนี้ไี่เหรอไม่ได้หมดเลยครับวาไปมารถดีไหมอ๋อมีกยนอยู่อยู่กับลูกเพียลูกเพียงลูกเรียนที่อยูขอหอทีเป็นหอเขอเขาอุดรมื่อคืนเมื่อเนี้ยอ๋อันนี้มันจุยังนีึ่งมันได้ออานแต่อุดรนะเนี้ยแล้วเมื่อคืนทำอะไรคืนน้คตรงไหนคไห อยู่อยู <vib Prom Matthew> ่ตัวสูบน้ำอยู่เครื่องสูบน้ำสูบไปลงไหนสูบลงคลองกับลงองม่นัเส้นหลักเป็นองอะไรกันเลยต้องขยะขึ้นมาครับอยู่คนเดียวหรือยู่ก็อยู่กับเพื่อนจริทีผมก็ัหลหนี่ดูนีดูนครับพูเช้าผไปดู ครบกโอเคแล้วครับทเือกเลือกเลือันครับโอ้ครับนี่เป็นบอกนี <c oughs> really ้ครับแล้วร้องบอกนมุดลงไปแเอาพวกขยะลงมาแล้วเขยาอามาจากไหนมาจากไหนมาจากท่อในท่อาดพวกมก็จติดห้เป็นหลอดแตมันมีอันตรายเนี่ยไอ้หัวหมูดัวไม่ท่อเลยราะดักเครือบงมันจะขึ้นระดได้ไงผมดักเครือบก่อนดักเครืองก่อนอ เขไมดัเดิเยาเยก็โดูแลเห็น้เนี่ยโอ้โหนี่ดูมอขยะเอะไติ่เนัดตินี่เป็นซอยซอย21เลยรักาซอยเด็กนะาโตแล้วส2ยไม่เรียนปรครับ